โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมา เล่น ฉีในตำแหน่งของ jungle นะครับ ก็เป็น ฉี jungle นะเกมนี้ ก็ในส่วนของตัวฉีนะครับ ก็เป็นฮีโร่ที่ ถ้าจะให้เลือกหยิบนะ ให้เลือกหยิบไป offlane ดีกว่านะครับ เพราะว่า ตัวของฉีเนี่ยมัน สามารถที่จะ combo กับ flicker ได้นะ ถ้าจะให้ดีให้เอาเป็น spell flicker นะครับ แต่เกมนี้ผมอยากลองหยิบมาป่านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ต้นเกมค่อนข้างที่จะโหดนะครับ โอเค เกมนี้เราเจอเป็นแบทแมน offlane ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นการฟาร์มสองกองนะครับ โอเค ก็สำหรับแบทแมนนะครับ มัน เป็นฮีโร่ที่ดัก burst ใช่ไหม เราถ้าเราจะเอาเป็น assassin มาฟาร์มเนี่ย เสี่ยงที่จะโดนทางด้านแบ็กแมนดักตบนะครับ ผมเลยเลือกที่จะเป็น แต่จังหวะนี้ยังไง เฮ้ย โอเค อิลูเมีย stun สวยนะครับ ซุปเขาผลักมานะเมื่อกี้เลย อิลูเมียปัดแล้วก็ skill หนึ่งทำให้แก๊กเนี่ยแทบไม่ได้ขยับนะครับ ก็เกมนี้ mage ค่อนข้างที่จะหยิบตัวมาแก้ทางทางด้านแบ็ค แบทแมนค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ว่าข้างล่างเราโดน solo queue ไปแล้วว่ะ เดินมาดูเลยนะครับ เผื่อเขาจะตีมังกรเล็กนะ นั่นไง เอ้า skill ผิดทาง เขาน่าจะไม่มี flick นะ โอเค skill ไปอีกฝั่งเฉย ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าเราจบ timing Dark Slayer เราก็เอา Dark แทนนะครับ ไม่ต้องฝืน ไปมังกรนะ ถ้าเราไปเนี่ย เผลอๆจะไม่ทันนะครับ โอเค แบทแมนเข้ามาด้วย เขาเขา wind walk นะครับ เดี๋ยวผมจะมุดมาเอา blue เขาเลยนะ ถ้าแบทแมนไอ้แบทแมนเขาไปฆ่าข้างล่างอย่างเงี้ย โอเค เราได้ blue มานะ เอาแล้วลิง ผมนึกว่าแบทแมนเขาฆ่าลิงไปแล้วเมื่อกี้ โอเค บูเรายังอยู่นะ ถือว่า ค่อนข้างที่จะ คุ้มนะครับ ช็อตนี้นะ เราก็ฟาร์มไปก่อน หาตังค์ ผมเลือกที่จะ หาแก๊งเลยนะ เพราะว่า ต้นเกมเนี่ย ถ้าเราทำได้เนี่ย พยายามเดินเกมให้หนักนะครับ โอเค เดี๋ยวรอจังหวะก่อนนะ เอา แล้วแก๊กยังไง ยังไงผลักเข้ากำแพง โอเค โอเค ถือว่า ได้เวทเลสเขาต่อนะครับ ก็คีร่าเกมนี้น่าจะป่วยอยู่นะ เพราะว่าเจอทั้ง บูเจอทั้งเลสนะครับ แทบจะไม่ได้ฟาร์มนะเกมนี้ ยังไงคีร่า คีก้า อ่ะ คีร่าเขายังหยองกับเราอยู่นะ ไม่กล้าเล่นกับเรานะครับ ก็ ในส่วนของ อ่า passive ของฉีนะครับ ก็เป็น passive ค่อนข้างที่จะดีนะ มันจะมี stack อยู่ ข้างใต้หลอดเลือดอ่ะ เพราะว่า stack สีขาวนะครับ สามารถเก็บได้สี่ stack นะ เดี๋ยวเรารอดักแบทแมนนะ เฮ้ย อยู่ไหน โอเค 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 ก็สำหรับ stack อ่า ฉีนะครับ ก็เป็น เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ได้บูด้วย อิลูเมีย อ้าว แล้วโดดมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ เวต่อแล้วกัน เกมค่อนข้างที่จะ snowball นะ แถมลิงเราได้ข้างล่างมาด้วยนะครับ จะพูดเรื่อง passive ซะหน่อย ก็มัน passive ของฉีก็ ตีเร็วแล้วก็ตีแรงแล้วก็ อ่า ตีดูดเลือดด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะดีนะ แต่จังหวะนี้ โอเค เหมือนว่าจะ flick ด้วยนะ carry เขาอะ โอเค เดี๋ยวเรากลับมา retiming ก่อนนะ ไม่ต้องรีบนะครับ ตอนนี้คีร่าค่อนข้างที่จะจนนะครับ เราสามารถที่จะเข้าเวทรัวๆได้นะ อ้าว แล้วโอ้เขากดแข็งว่ะ โอ้โห ไม่ได้ เขามีแข็งนะ ต้องยอมนะครับ ได้ปะเนี่ย โอเค ได้ป้อมกลางมาถือว่าสวยอยู่นะ อันนี้ต้องรีบเลยนะ ผมปิดสูงเลยนะครับ คือยังไงป้อมก็แตกอยู่แล้วอะ โอเค ผลัก ตี ตี โอเค ได้ชัตดาวน์ด้วย carry เขาค่อนข้างที่จะรวยอยู่นะ ต้นเกมฉีเป็นตัวที่เก่งมากนะครับ ถ้าเราทำต้นเกมได้เนี่ย เราก็พยายามทำนะ อาจจะต้อง รีบเล่นนิดนึง เพราะว่า เข้าสู่ช่วง late game เนี่ย ตัวมันจะเล่นยากแล้วนะครับ เพราะว่า carry เริ่มจะมีของแล้ว แล้วอีกอย่างนะครับ ตัว เราเนี่ยจะเข้าถึงตัว carry ยากนะครับ เอาแบทแมนข้างบนยังไง แต่เหมือนว่าเขาจะ wind walk ไปแล้ววะ โอเค เอาอยู่นี่ก็ไม่บอก โอ้โห ผลักไม่โดน โอ้โอ้โอ้ ใจเย็นนะครับ ถ้าเราหมด skill เราก็ไม่ต้องฝืนนะ ผมคิดว่า นึกว่าจะผลักโดนไอ้ขื่อตรง ตรงบูนะเมื่อกี้นะ แต่ก็ยังได้อยู่นะครับ ไม่ถือว่าเสียหายนะ โอเค จังหวะนี้ยังไง เหมือนเพื่อนจะเล่นนะ เหมือนจะเล่นไม่ได้หรือเปล่า เพราะว่า ทีมเราค่อนข้างที่จะโลนะ อย่างนี้เรากลับมา retiming นะครับ ไม่ต้องฝืนนะ อาจจะต้องกลับไป rebuff blue ก่อนนะครับ เฮ้ย แต่ว่าแก๊กยังไง โอ้โห เรียบร้อยเลย ช็อตนี้ โอเค หลังจากตายเราก็มาฟาร์ม blue ต่อนะครับ
I don't care for fame, but right now I need it to feed my
พยายามเคลียร์ wave ก่อนนะ ก่อนจะไปเดิน gank หรือว่าไปไล่ฆ่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย โอเค เราได้ dark ด้วย ยังไง ผลักไปหนึ่งที โอ้โห เขามีล้างอ่ะ อ๋อ แล้วคีล่า โอ้โห สไลด์ไม่โดน เนี่ย ข้อเสียของทางด้านฉี่นะครับ มันเป็นตัวที่ ไล่ฆ่ายากนะ มีแค่ skill หนึ่ง skill เดียวนะครับ ที่สามารถที่จะ dash ได้นะ แล้วก็มี ulti หนึ่ง skill นะครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะ ตัวของมันเป็นตัวที่ดักอยู่แล้วนะ เราก็พยายามใช้ข้อดีของมันนะ ในการดักนะครับ จังหวะไหนที่เราเล่นไม่ได้เราก็ไม่ต้องฝืนนะ เดี๋ยวเรามาลองดักนะครับ เผื่อเขามานะ คีล่ายังไง โอเค ได้คีล่าอยู่นะครับ ซุปออกมาเพื่อน คือเข้าสู่ช่วง ปลายปลายกลางเกมเนี่ย เราจะเล่นยากแล้วนะครับ เพราะว่า ถ้าเราได้เปรียบต้นเกมใช่ไหม ฝั่งตรงข้ามเนี่ย แทบจะ safe แทบจะยืนในป้อมเลยนะ เราก็จะเล่นยากนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะไม่ค่อยออกมาข้างนอกนะ
My ancestors' legacy.
โอเค เดี๋ยวเราเอา มังกรนะครับ ติด อ่า ติด dark อยู่นะ แต่ว่า เราก็ตีไปเลยนะ เอาความแรงนะครับ โอเค อ้าว แบทแมน ผมก็ตกใจนะเมื่อกี้ นึกว่าเข้ามากับเพื่อน เกมมันขึ้นไม่ได้อะ เพราะว่าตัว ตัวเราเป็นตัวแบบดักตบอะ แล้วก็ carry เป็นเอลสูด้วยครับ ต้องรอแบทแมนไถมาเสิร์ฟอะ โอ้เขา flick ว่ะ โอเค ยังได้อยู่นะ แบทแมนเขาไถมาเสิร์ฟนะครับ แต่ว่าเราเสียไปสองว่ะ ไม่ค่อยคุ้มนะ คือตอนนี้เราล้วงทางด้าน carry เขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ตัวมันเป็นตัวจ่าย damage ระยะไกลอยู่แล้วไง ตัวเราแทบจะเข้าไม่ถึงเลยนะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของ ฉี jungle นะครับ มันจะไม่มี flicker เข้าไปล้วงนะ โอเค ผลักไปก่อน โอเค ก็จะประมาณนี้นะการ combo นะครับ ผมจะชอบกด สไลด์แล้วก็กด ulti แล้วก็ skill สองนะครับ ในการเล่นฉีนะ เดี๋ยวรอนะครับ โอเค โอเค ยังไงมาคนเดียวเหรอ นี่ไง โอเค เอาเหลือนายคนเดียวนะ แก๊ก เหลือนายคนเดียวนะ โอเค แล้วเพื่อนเราเอาให้ไง ถือว่าสวยนะช็อตเนี้ย คีร่าเขาหิวเรานะเมื่อกี้ น่าจะได้ป้อมนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามตายไปถึงสามตัวนะ เฮ้ย แบทแมน ไถมาดิเพื่อน โอเค โอ้โห flick ถ้าไม่ flick เมื่อกี้ น่าจะโดนเรานะ ฉีก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเวลาเราเลือดน้อยอย่างเงี้ย เราไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะ เราสามารถที่จะดูดเลือดจาก passive ของเราก็ได้นะ ยังไง ซิลิก้าไม่กล้าเข้านะ เอาป้อมก่อนนะครับ โอเค เฮ้ย โดนดึง เฮ้ย โอเค ยังรอดอยู่ ดูจังหวะก่อนนะ น่าจะเล่นไม่ได้นะ เพราะว่าเลือดเราน้อยเกินไปอะ ต้องกลับมาหาเลือดก่อนนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะนะครับ โอเค เปิด dark เลยนะ ต้องรีบเอานะ ถ้าแบทแมนเข้ามาเขา น่าจะมาฆ่าเราได้อะ <laughs> โอเค ได้ dark เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราทำการรีเลือดก่อนนะครับ รีเลือดจากคลิปนะ เดี๋ยวผม ผมปล่อยกลางเพราะว่าป้อมเราแตกสามทางแล้วนะครับ ก็ สามารถที่จะมาออพร้อมมังกรได้นะ ถ้าเพื่อนจะเล่นนะ แต่ว่าทางด้านฝั่งตรงนั้น ฝั่งตรงข้ามอะ wave clear ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ทั้งคิกซี่แล้วก็
I don't
ซิลิก้านะ
fame, but right now I need it to feed my family.
พยายามอย่าโดนแก๊กดึงนะ ถ้าเราโดนแก๊กดึงเนี่ย แล้วโดน burst เอา เกือบตาย โอ้โห โดนอะไรโคตรแรงเลย โอเค เดี๋ยวเรา รอจังหวะก่อนนะ โอเค เพื่อนได้ทางด้านแบ็กแมนมา เรารีเลือดก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะ หาเลือดไปก่อน แล้วก็ทำเวฟให้เพื่อนเลยนะ เพื่อนเราก็ตายหนึ่งคนนะ เป็นซุปนะที่ตายนะครับ และช็อตนี้ยังไง ตั้งป้อมอย่างนี้ โอ้โห สวยอะเพื่อน ยังไงซิลิก้า โอเค คือ จังหวะเมื่อกี้คือ อิลูเมีย ulti สวยมากนะ ก็น่าจะจบนะ เพราะว่าตายไปห้าตัวแล้วอะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับในการเล่นชี jungle นะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ